เอ้าคุณพ่อ กลับมาแล้วเหรอครับ
ไอ้เหรอ
ใช่ครับผมเองครับ
นี่แกทำบ้าอะไรของแก
ก็ ผมกลัวน้ำมันกระเด็นใส่ไงครับ
เฮ้ย
ไอ้กับข้าวเสร็จหรือยัง เฮ้ย ไอ้นี่ ไอ้แต่งตัวอะไรของไอ้เนี่ย
ไอก็แค่อยากช่วยจูนทอดกบอะแต่กลัวน้ำมันกระเด็นใส่อะเลยต้องทำอย่างนี้ไง
โหไอ้ข้าวหลังบอกจูนก็ได้เดี๋ยวจูนทอดเอง
ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ไอจะเอาชนะใจพ่อตาได้ไง
เฮ้ยไอ้กบไหม้หมดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาขึ้น ตรงนั้นน่ะ ไอ้
โอ้
กบชาโคครับ
หมดกันกบฉันอุตส่าห์ไปส่องมาทั้งคืนกว่าจะจับมาได้เนี่ย
พ่อ ไอเขาไม่ได้ตั้งใจ อย่ากดไอเลยนะ
จะไม่โกรธได้ยังไงล่ะแฟนแกทำอะไรไม่เป็นสักอย่างหนึ่ง ไอ้ทอดกบง่ายๆเนี่ยยังทอดสมัยเลยแล้วมันจะดูแลแกได้ไงยายจูน แล้วแบบเนี่ยจะให้ฉันวางใจ ให้แกแต่งงานกับมันได้ไง
แต่ผมรวยนะครับ
แล้วไงล่ะ ถึงแกจะรวยก็ไม่ได้แปลว่าแกจะดูแลลูกสาวฉันได้ แกคงจะโตมาโดยใช้เงินที่แก้ปัญหาในสิท่า ถึงไม่รู้ว่าการพยายามที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง
คุณพ่อครับแต่ผมรักลูกสาวคุณพ่อจริงๆนะครับ
เราสองคนรักกันจริงๆนะจ๊ะพ่อ ให้เราสองคนแต่งงานกันเถอะนะ
ไม่ ตราบใดที่มันยังทำให้พ่อยอมรับในตัวมันไม่ได้เนี่ย พ่อจะไม่ยอมให้แกแต่งงานกับมันอย่างเด็ดขาด
พ่อ พ่อ
ไม่เป็นไรจูน ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน ไอซ์จะพยายามเอาชนะใจพ่อของจูนให้ได้ กินกบชาโคไหม
สวัสดีครับลุงตี
เฮ้ย
นี่ครับ ผมเอามะม่วงมาฝากลุงตีกับน้องจูนครับ
โอ้โห ขอบใจมากนะพ่อดีมเอามาฝากซะเยอะแยะเลย
ผมอยากให้น้องจูนได้ชิมผลไม้ที่ผมปลูกเองกับมือครับ
พูดแบบเนี้ยอยากจะมาเป็นลูกเขยลุงนะสิ
เป็นไปได้ยิ่งดีเลยครับผมอย่าว่าแต่ลูกมะม่วงเลยมะม่วงทั้งสวนนะผมก็ยกให้ได้ครับ
น่าเสียดายนะลูกสาวของลุงมันมีแฟนแล้วล่ะสิ ถ้าไม่งั้นป่านเนี่ย ลุงอะยกให้พ่อดีมไปแล้ว
ครับผม ไม่เป็นไรครับ ผมรอได้ เลิกกันเมื่อไหร่อะลุงบอกผมด้วยนะครับ
เฮ้ย ได้อย่างงี้สิวะ
ผมกลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีหวัดดีแม่
พ่อไปพูดกับคนอื่นแบบนั้นได้ไง พ่อก็รู้ว่าหนูกับไอซ์อะเป็นแฟนกัน
คนอื่นซะที่ไหน พ่อดีมเนี่ยเขาเป็นลูกชายของเพื่อนพ่อ ฮะไอ้ที่สำคัญเนี่ย เขาทำสวนก็เก่ง ฮะร่างกายนี่ก็ทำงานคล่องแคล่ว ร่างกายก็แข็งแรงเขาสามารถดูแลลูกสาวพ่อได้
ผมก็ปกป้องจูนได้เหมือนกันครับพ่อ
ท่าทางอย่างนี้แล้วเหรอฮะฉันว่าลูกสาวของฉันน่ะ น่าจะปกป้องแกซะมากกว่า
พ่อครับ ผมไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวจนให้ผู้หญิงต้องมาปกป้องนะครับ
ถ้าแกไม่ใช่ขี้ขลาดตาขาวเนี่ย แกก็พิสูจน์สิวะ ทำให้ฉันเนี่ยยอมรับในตัวแก และเชื่อใจว่าแกสามารถดูแลลูกสาวฉันได้
ได้สิครับคุณพ่อ คุณพ่อจะให้ผมทำอะไร ผมทำได้ทุกอย่างเลยครับ ถ้ามันทำให้คุณพ่อยอมรับในตัวผม
แกแน่ใจนะว่าทำได้ทุกอย่าง
ได้สิครับ เฮ้ยผี
เฮ้ยใจเย็น นี่ไม่ใช่ผี นี่คน แต่เป็นคนที่ไม่หายใจแล้ว
คุณพ่อ พาผมมาทำอะไรที่นี่ครับ
เขาพามาทำศพสิวะ
ทำศพ
เออ ก็ฉันเป็นสัปเหร่อ ฉันก็ต้องทำศพสิวะ ถ้าแกอยากจะเป็นลูกเขยสัปเหร่อ แกต้องใจกล้าเหมือนสัปเหร่อ
แต่ผมไม่ถนัดทำศพอะครับ ปกติถนัดแต่บริหารธุรกิจนะครับ
เฮ้ยไอ้นี่ ไหนแกว่าแกไม่ได้ขี้ขลาดตาขาวไง ฮะ แกบอกว่าแกจะทำทุกอย่างแค่ทำศพแค่เนี้ยแกยังทำไม่ได้เลย ฉันจะไม่ให้ลูกสาวฉันแต่งงานกับแกเด็ดขาด
ครับ ทำก็ได้ครับ ทำก็ได้
เอาละ งั้นขั้นแรกเนี่ยเราก็มาจัดระเบียบร่างกายของศพก่อนให้มันเข้าที่ ฉันจะได้มาตาสัง แกไปจับขาไว้ไป
จับขา
เออเร็วๆ
ครับ
เฮ้ยไอ้แกต่อยศพทำไมวะ ศพมันก็แค่ดีด คนตายเส้นมันก็ดีดบ้างเป็นปกติ
แบบนี้ไม่ปกติแล้วครับ ตายแล้วยังมาทำให้คนอื่นตกใจอีกครับ
จะเสร็จไหมวะวันนี้
ทีนี้คุณพ่อก็ยอมยกจูนให้ผมได้แล้วสินะครับ ผมพิสูจน์ให้คุณพ่อเห็นแล้วนะครับว่าผมไม่ได้ขี้ขลาดตาขาว
ไม่ได้ขี้ขลาดตาขาว แต่ทำศพไป หลับตาไปได้ไงวะ
แม่คุณพ่อ ก็มันยังไม่ชินนี่ครับแต่ผมทำเต็มที่แล้วนะครับคุณพ่อ ยก จูนให้ผมเลยนะครับ
ไม่ ฉันน่ะมีลูกสาวคนเดียว ฉันจะยกให้ใครง่ายๆได้ไงวะ
คุณพ่อ ยกจูนให้ผมเลยนะครับ
ไม่
โอ้นะครับนะครับ
ไม่ ฉันบอกว่า โอ๊ย
เฮ้ยคุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อเป็นอะไรครับ
ช่วยด้วย
คุณพ่อทำใจดีๆไว้ครับเดี๋ยวผมพาไปส่งโรงพยาบาลครับ โอ้ยทำไงดีวะขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่เป็น เอาก็เอาวะมาคุณพ่อครับปึ๊บ 1 2 3
พ่อ พ่อ หมอคะพ่อฉันเป็นอะไรเหรอคะ
โทษนะคะ คนไข้ไม่เคยบอกญาติเลยเหรอคะว่าคนไข้เนี่ยเป็นโรคหัวใจ
อะไรนะคะ โรคหัวใจ ทำไม พ่อไม่เคยบอกฉันเลยอะ ทำไม
จูน คุณพ่อเขาคงไม่อยากให้จูนกังวลน่ะ
คุณหมอครับ คุณหมอต้องรักษาคุณพ่ออย่างสุดฝีมือนะครับ ส่วนเรื่องค่ารักษามาเก็บที่ผมนะครับ
ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นหมอขอตัวนะคะ
ไอ้
พ่อจูนก็เหมือนพ่อไอ้นั่นแหละ เรื่องแค่นี้เองไอจัดการให้ได้
ขอบคุณนะไอซ์ ขอบคุณจริงๆ พ่อ พ่อจ๋า พ่อ
จูน อยู่กับลูกพ่อ
พ่อ ทำไมพ่อไม่บอกหนู ว่าพ่อเป็นโรคหัวใจ
พ่อขอโทษ พ่อเห็นลูกมีความสุขดี พ่อไม่อยากให้ลูกเนี่ยต้องมาเครียดเรื่องของพ่อ
โหพ่อ แทนที่พ่อจะห่วงตัวเอง ดันมาห่วงหนูซะงั้น
จะมีพ่อคนไหน ที่มาห่วงตัวเองมากกว่าลูกเล่า ต่อไป ในภายภาคหน้า ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว ฉันขอฝากลูกสาวของฉันด้วยนะไอ้
คุณพ่อพูดแบบนี้ หมายความว่า
ที่ผ่านมา ที่ฉันมีอคติกับแกเนี่ย เพราะว่าฉันรู้ ว่าฉันเนี่ยจะเหลือเวลาอีกไม่นาน ฉันก็อยากจะได้ผู้ชายที่เข้มแข็ง ที่จะมาดูแลลูกสาวฉันได้ ถึงวันนี้ แกก็ได้พิสูจน์แล้ว ถึงแกจะขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็น แต่แกเนี่ยก็ได้อุ้มฉัน วิ่งมาส่งถึงโรงพยาบาลตั้งหลายกิโล แกช่วยชีวิตฉัน ฉันเชื่อว่า แกต้องทำแบบนั้นกับลูกสาวของฉันเหมือนกัน ฉันยอมรับแกเป็นลูกเขยแล้ว ไอ้
แสดงว่าคุณพ่อยอมให้ผมกับจูนแต่งงานกันแล้วใช่ไหมครับ
ไอ้
จูน จูนได้ยินที่พ่อพูดไหม เราได้แต่งงานกันแล้วนะ
ขอบคุณนะคะพ่อ ขอบคุณจริงๆ
ไม่เป็นไรอะลูก แต่ พ่ออยากให้แกสองคนเนี่ย รับปากนะ งานแต่งของแกเนี่ย พ่อขอเป็นเจ้าภาพนะ
ไม่มีปัญหาเลยครับพ่อตา
ขนมน่ากินจังเลยอ่ะ คันอะไรอ่ะ โอ้ยคัน โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยอีกแล้วอ่ะโอ้ยทำไมยุงเยอะจังเลยอ่ะร้านเนี้ย โอ้ย ขืนอยู่ต่อไปอ่ะ ต้องเป็นไข้เลือดออกแน่เลย มีซื้อแล้ว
เฮ้ย ฉันเดินได้แล้ว ฉันไม่พิการแล้วเฮ้ยใจเย็น
ขอบใจบิวมากนะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนน่ะ แม่รู้ว่าบิวจะบริจาคอวัยวะให้แม่อะแม่ต้องดีใจมากแน่ๆเลย
อีกไม่นานเนี่ย บิวก็ไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วนะคะ ถ้าคุณแม่ของพี่แอนไม่ต้องการอวัยวะของบิวก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีคนอีกมากมายที่เขาต้องการ
จะว่าไป แม่เนี่ยก็กลับมาเดินได้ราวกับปาฏิหาริย์เลยอะ
คงจะเป็นเพราะทูตบนสวรรค์ดลบันดาลให้คุณแม่เดินได้มั้งคะ
แต่ว่าแม่กลับมาเดินได้อะก็ดีแล้ว คงจะจริงอย่างที่บิวพูดอะ โอ๊ย โอ๊ย
พี่แอนคะ พี่แอนโอเคหรือเปล่าอ่ะ
เหนื่อยแล้ว นั่งพักหน่อยดีกว่า เฮ้ย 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 เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ทำไมฉันนั่งไม่ได้ โอ๊ยเหนื่อย ไม่มีแรง จะเป็นลม หนูจ๋า ช่วยประคองป้าแป๊บได้ไหมจ๊ะถือว่าสงสารคนแก่เธอนะจ๊ะ
ดูถูกคนอื่น แต่พอตัวเองเดือดร้อนก็หวังจะให้คนอื่นช่วยเหลือ ฝันไปเถอะยาย
เอ้า ทำไมพูดกับผู้ใหญ่แบบนี้ล่ะโอ้ยเด็กสมัยนี้แล้งน้ำใจอ่ะโอ้ยชีวิตฉันทำไมโชคร้ายจริงๆเลย โอ้ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ยทำไมขาฉันไม่มีแรงเหมือนตอนพิการเลยโอ๊ย โอ๊ย ฮะเงินฉัน เฮ้ยเงินฉันเงินฉัน เงินฉัน เงินฉัน เยแอน แกอยู่ไหนเนี่ยมาช่วยฉันหน่อยนางลูกไม่รักดีไม่สนใจแม่
เป็นยังไงบ้างคะชีวิตที่ได้ใช้ขา
พูดบ้าอะไรของแกน่ะยังไม่มาประคองฉันอีก
เจ้าไม่ผ่านการทดสอบ
นี่แกเป็นตัวอะไรเนี่ย
ข้าคือทูตจากสวรรค์ลงมาเพื่อให้โอกาสมนุษย์และตัดสินความดีความชั่วของเจ้า
ป้าครับทำบุญทำทานให้กับคนไม่มีขาหน่อยครับ
ไม่มีขาแต่ก็มีมือนี่ ไปเลยนะแกกะจริงเชียว
ใจร้าย
ไปหาชุดสวยๆใส่ดีกว่า โอ้ยฉันจะเอาเงินนี้ไปใช้ให้หมดเลย
แม่ นี่แม่จะทำอะไรอ่ะนี่เป็นเงินที่ฉันหามาเอาไว้ให้แม่ผ่าขานี่
ก็แกหาเงินนี่มาให้แม่ไว้ผ่าขาแต่ตอนนี้แม่ไม่ต้องผ่าแล้วแม่เดินเองได้แล้ว
ตาฉันฝาดไปหรือเปล่าวะเนี่ย
ในเมื่อเงินเนี่ยแกหามาให้ฉันฉันก็จะเอาไปใช้สิ
ไม่ได้แม่ ในเมื่อขาแม่หายดีแล้วอ่ะเงินเนี่ยแม่ก็เก็บไว้ให้หลานสิ
ไม่ให้เงินนี่มันเป็นของฉัน
เอามาแม่เอามาบอกให้เอามาโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
นี่แกเข้ามาได้ไงเนี่ย
บิวเป็นรุ่นน้องที่ทำงานฉันเองอ่ะแม่
คุณป้าคะคุณป้าช่วยพยุงพี่แอนก่อนนะคะ
มันไม่เป็นไรหรอกแกก็ทำไปคนเดียวสิ
ผลไม้ไหมจ๊ะ
มีอะไรมั่งอ่ะ
มีกล้วยมีส้มมีมะม่วงจ้ะยาย
ว้าย มาเรียกยายอะไรกัน เธอไม่เห็นเหรอว่าฉันเดินป่อซะขนาดเนี้ย ไม่ซื้อหรอกผลไม้คนจนน่ะ
ข้าลองใจเจ้าให้เจ้าเดินได้ด้วยรองเท้าต้องคำสาป
รองเท้าต้องคำสาปที่ฉันขโมยแกมา
ใช่ เมื่อไหร่ที่เจ้าไม่เห็นอกเห็นใจผู้อื่น รองเท้าก็จะไม่ยอมให้เจ้าเนี่ยได้ทำดังใจหวัง น่าเสียดาย เจ้าไม่ได้ขาใหม่จากข้า
ไม่จริง แกกับยายแอนรวมหัวกันกลั่นแกล้งฉัน ยายแอน แกอยู่ไหน
เจ้าไม่เห็นอกเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันหนำซ้ำยังไม่เห็นค่าของคนที่รักเจ้า ลูกสาวที่ท้องโตดูแลเจ้ามาตลอด
แอน แอนลูกแม่
ข้าจะให้โอกาสเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย คือการที่เจ้าได้อยู่กับคนที่เจ้ารักและรักเจ้า นี่คือโอกาสที่หาสิ่งใดมาเทียบไม่ได้ จงรักษามันไว้ให้ดี
แอน แอน ท้องแก หลานแม่อยู่ไหน ไม่นะ ไม่
แม่ หลานแม่อยู่นี่จ้า
โอ้โห ที่ผ่านมา แม่ทำตัวไม่ดี แม่เอาเงินที่แกหามาได้ไปใช้จนหมด แม่ขอโทษนะ
ไม่เป็นไรจ้ะแม่ เงินน่ะแอนหาได้ใหม่ แต่แม่แบบแม่เนี่ย แอนไปหาที่ไหนเนี่ยก็หาไม่ได้แล้วนะ แม่ แม่ก็ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะจ๊ะ จะได้อยู่กับหลานไปนานๆ
แม่จะคิดดีทำดี จะเป็นตัวอย่างให้หลาน
แอนก็จะพยายามเป็นแม่ที่ดีเหมือนกันจ้ะ เฮ้ยเจ้าตัวน้อย โห แม่ นี่ของรับขวัญหลานเหรอจ๊ะแม่ ขอบคุณนะจ๊ะแม่
เออ แม่ไปซื้อตอนไหนวะ
แม่ แม่อายุเยอะแล้ว อาจจะหลงหลงลืมลืมๆก็ได้
เออ ก็น่าจะใช่เนาะ